สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอห์น Rider นะครับ นี่ก็เรามาลงข่ายกัน ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ นี่เลยนะครับ ก็มีเซียน เซียนซูกับเซียนบอสเขาลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตามไปทีหลังนะครับ นี่ก็ลอยแปกันไปกับหมายลำห้วย <coughs> แม่สอดนะครับ ติดกับแม่น้ำเมยนนก็ได้ไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ ปลาจะลับเม็ด เส้นนี้นะครับจะลงแม่น้ำเมยนนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนนดูครับนี่ก็อยู่ไกลนะครับ ซูมไปภาพก็ไม่ค่อยชัด ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ นี่เลยครับไปเดี๋ยวเราตามมันตามไปครับ มาเอามาจ่ายค่ายกันดีกว่า มาลงค่าย ดูครับ จะหลับเม็ดล้วนๆเลยห้าตัว โอ้โหไซส์สี่ไซส์ห้าเลยนะ เซียนซูอะเซียนซูกับเซียนบอสอะนู่นครับที่เราดัก ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ครับ ติดกับแม่น้ำเมย
โอ้โหน้ำมือ
<laughs> ไหลก็ไหลไปกับแม่น้ำเมยเลยเนาะไปเดี๋ยวเราไปพอหลังพุ้นดีกว่า อืม
จะไม่รู้อะไรเด้อ
จะหลับเม็ดล้วนๆโอ้โหไซส์สามสี่ขึ้นเลยเนาะ
สายสาม เออ
โอ้โหดู แปของเราลอยน้ำได้ดีดี ดู แปของเรา
ไป
<laughs>
ไปพอที่บอมมาไป
ไม่ไปถ่ายคลิปนี้ก่อน อืมนี่ครับ มาลุ้นกันตะข่ายนี้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ
จริงๆมึงปั่นเรื่อง
เห็นไหมสองโลกว่าไซส์สองสามแล้วเนาะ โอ้ โคตรหมานเลยเช้าเนี้ย โอ้ตัวแล้วด้วย จัดไปห้าตัวแล้วจะหลับเม็ดล้วนๆ
มามาดูอันนี้
ดูนี่เนี่ยนะ
อันนี้เน่งกี่เซนนะบอสสิบสองป่ะ
อืม ลองดูได้ตรง
อันนี้ตะข่ายสิบสองเซน ปุ่นป่าลอยบนน้ำแล้วหนึ่งตัวครับ
ดู ไฟไฟอ่ะ
นู่นนะครับ ไปอะตะเพียน
แต่เพื่อนก็ไปนิ่งได้สองตัวนะ
ลอยบนน้ำสองตัวเลยป่ะ
เอาขึ้นถือบอกแล้วฮะเอาขึ้นถือขึ้นเนี่ย ที่บ่ได้โอเค อยู่แล้วสองแล้ว หมูชายแล้วกัน อีกแล้วมันนับตัวตรง
ปลานิล
ไปฟื้นเต็กขึ้นตัวมาดูดิ
โอ้ปลานิลไซโลครับ
อันนี้เราแข่งกระดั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 ง
อันนี้เป็นปลาดุก
มันก็มีสิ่งที่เยอะดิดูมา
อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ ดูครับ แน่งหลังต่อไป ดู เอาเปล่าเลย
เอาแล้วป่ะ
จะละเม็ดอีกแล้วครับ
ตายแล้วว่ะป่ะ
ตายแล้ว
ตายแล้วอ่ะ
ตะข่ายสิบสี่เซนครับ
นี่ปูมาเนี่ย
ดู สายสามขึ้น
มันก็ซ้ำเป็นก็ซ้ำมาดิ
จะรับเม็ดล้วนๆครับ
ตรงนี้นะครับเนี่ย
เต็มกระสังแล้วครับ ยี่สิบกว่าโลได้แล้วตอนนี้ โหยังเยอะ นะ
มาถ่ายตรงนี้นี่
มาดู เราได้สักกี่ตัวกัน
นี่มาดูดิเอามาดูดิ นี่
โอ้โห ตัวจะหลับเม็ดล้วนๆเลยครับ
นี่นี่
กี่ตัวเนี่ย
เยอะเลยนี่ นี่ โอ้โห
ห้า หกเจ็ด หกตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดตัว
เจ็ดตัวครับจะหลับเม็ดล้วนสายสาม
นี่
สายสองขึ้น จัดอีกแล้วหนึ่งตัว นี่นะครับปลานิล
วันนี้นี่ดอก อ้วนดีเด้อ
โอ้ปลานิลโคตรอ้วนเลย
โอเค
เออ
เที่ยนี่ก็
นี่ครับ แต้มที่สอง
ตัว ตัวที่สอง
นะ
สามห้าอะไรอีก
นี่ ปลาดุก
นี่นี่ดู
โอ้โห ตายแล้วครับปลาดุกไซส์โล
โลกว่านะโลกว่ากันนะ
โลกว่า
นะ นี่มันเนี่ย
เมียกมัน
ใช่ปะ
ตัวที่สี่มาแล้ว
ตัวที่สี่แล้วที่สี่ ปากกาได้หลายเดือนเนี่ย
ปลานิลนี่
อ้วนดีเด้อ
ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์ประมาณครึ่งโล
แต่อ้วนอ้วนดีนะ
เนาะ มารวมผลงานวันนี้นะครับลงตะข่ายดักปลา
เราตะการนี่ ไอ้ใหญ่ตอนนู้นแหละ
เน้น ปลาจะหลับเม็ดรวม ดู
ดู วันนี้
เจ็ดแปดตัวครับ
วันนี้วันนี้ตัวใหญ่
ดูปลานิลครับปลานิลไซส์สอง
วันนี้วันนี้วันนี้
ไซส์สองไซส์สาม สองสี่หก แปดสิบสิบสองรวมหมดสิบสี่ตัว นี่นะครับสำหรับวันนี้สำหรับเช้านี้นะครับ มีกับ พัน เซียนครับเซียนซูกับเซียนบอส
เฉพาะ
นี่นะครับ
เออ
ก็มากัน
เอาไปเลย
สามคน ก็ฝากผลงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและติดตามคอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ